โอ้ย
I gotta stay on the offensive.
อย่า อย่าจ้าปล่อยผมไป เดี๋ยวผมขอไปซ่อมรถก่อน
Let the darkness take control.
โอเคครับผมหวัดดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมโจ JoExsalader นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Need for Speed Heat นะครับผม ก็วันนี้ผมจะไปซื้อกระบะซิ่งมาแต่งนะครับ เพื่อหนีตำรวจนะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมขอมาร์กร้านค้าแป๊บนึง โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกระบะซิ่งกันนะครับ ว่าคันเท่าไหร่ ผมก็พอมีตังค์อยู่นิดหน่อยนะครับ โอ้แรงจัด เป็นไง รถ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ไง อันนี้เป็นรถเอาไว้ขี่หล่อๆนะครับผม เอาไว้ออกงานนะ งานโชว์ งานตัวอะไรเงี้ย โชว์ตัวอะไรเงี้ย โอเค คันนี้คืออะไรอะ่ะ ไม่เอาครับ เราจะดูแค่กระบะซิ่งนะครับ หรือว่าจะดูรถรถไปเรื่อยๆดีวะ อ่า ผมมีความคิดนะครับว่าผมจะทำแผนอ่า ถ้าคลิปนี้นะครับถึงห้าไลค์นะครับ ผมจะทำรถเต่าคันนี้นะครับ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่า อี พี นี้อ่า แต่งสอง สองคันใช่ไหมอ่ะ สมมติว่า อี พี หนึ่งแต่งสองคันอย่างเงี้ย แล้วก็ อี พี สองก็แต่งทีละสองคันนะครับ ผมจะมีอ่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงห้าไลค์นะครับผม โอเค แต่สำหรับคลิปนี้ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่าผมจะซื้อกระบะซิ่งนะครับ นั่นก็คือเชฟโรเลตนะครับ เดี๋ยว รู้สึกว่าเน็ตกากนะ โอ้โหลดหน่อยโหลดหน่อย เออโหลดหน่อย อ๋อเมื่อกี้มันไม่โหลดนะครับ ผมซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ โอ้โห ให้ตายเถอะ อ่ารถที่ผมขี่คันเมื่อกี้นะครับ คันสีทอง นั่นก็คือ นิสสันสกายไลน์สองพันนะครับ จี ที นะครับ อ่ะหรือว่านิสสัน จี ที อาร์ Skyline ตัว สองพัน นะครับ คันนี้ แต่ที่ผมจะแข่ง ก็คืออันนี้นะครับผม มาซื้อไปเลย สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับบ่อยั่นอยู่แล้ว อ่า โอเค ขี่กลับไปเลย โอเคครับผม เราจะได้รถกระบะซิ่งเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ดูรูปร่างหน่อยซิ โอเค ผมจะขี่กลับ อ่า บ้านผมนะ ขี่กลับกะลาด ดูดิ ดูการออกตัวซะก่อน โอ้โห กระบะซิ่ง คลิปมันจะนานช่วงตอนที่ผมแต่งรถด้วยแม่งนานมากนะเพราะว่า คนที่แต่งรถน่าจะรู้ดีนะครับว่าแต่งยังไงให้แบบ มันหล่อเออ ผมแม่งแต่งรถนานเกินผมพูดเลย แล้วก็ทรมานคนตัดนะนี่ไงกลับแม่งทางนี้เนี่ยเออ โอเคครับผม กระบะซิ่งกูมาแล้วเชฟโรเลตนะครับปีไหนไม่รู้ไม่ได้อ่านด้วย โอเคผมได้เชฟโรเลตมาแล้วนะครับ อ่าเครื่องช่างแม่งก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อน อ่าขั้นแรกเลยผมจะทำเป็นสีขาว อ่าสีสีสี ผมเกียมไว้แล้วคือสองอันนะครับคืออันนี้ กับอันนี้ โอเคเราจะทำเป็นกระบะซิ่งเนาะเราจะใช้อันนี้ครับ โอเคครับผม แล้วก็แต่ง อ่า เดี๋ยวขอโหลดโชว์ก่อนครับ กระบะอ่า กระบะซิ่งโอเค มันต้องเตี้ยครับ ขั้นตอนแรก อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนล้อก่อน ล้ออยู่ไหนวะ โอเค ล้อกระบะซิ่งอ่าเป็นล้ออะไรดีวะ เฮ้ย น่าสนใจนะล้อนี้โอเคผมมีล้ออันนี้นะครับที่อยู่ในใจไว้คือหนึ่งอันนะครับมันคือล้อกระบะซิ่งเลยแล้วก็ อันนี้นะครับอีกหนึ่งอันนะครับ เมื่อกี้หกก้านนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูห้าก้าน โอ้โหล้อล้อโคตรเยอะนะครับผม ล้อเยอะเกินนะครับ เลือกไม่ถูกผมพูดเลยว่าผมเลือกไม่ถูก อ่าล้อนี้เหรอ แล้วก็ล้อนี้ อ่าผมรู้สึกว่าผม ถูกใจล้ออันนั้นนะครับ ถูกใจล้อหกก้านนะครับใกล้ถึงยังวะ โอเคผมถูกใจล้อนี้นะครับผมจะเอาล้อนี้ โอเคผมจะทำสีไว้ก่อนเลย โอเคครับผม แล้วก็ สีนี้เป็นสีดำ โอเค ผมถูกใจล้อนี้ว่ะ ใครจะบอกว่ามันล้อมันกากก็ผมยอมรับนะครับ ว่าล้อมันกากจริงนะครับ แต่ผมชอบอะ ความชอบนะ ความชอบของผมเองอะ โอเค นี่ล้อกระบะซิ่ง โอเค เปลี่ยนปั๊มไหม แบมโบ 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 อยู่ไหน
ต้มมาม่ากินไหม
ไม่เอา ขอแบมโบนี่ครับผม โอเค แล้วก็ อ่า ผมชอบอันนี้ อ่ะ ดูดิ แค่นี้ก็แบบ เชี่ยกระบะซิ่งว่ะ แค่นี้ก็รู้นะครับว่าผม ขี่รถกระบะซิ่งนะครับ อืม โอเค ต่อไปก็ ล้อนะครับ ล้อ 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 อ่า อันนี้ครับ ข้างหลังล้อใหญ่ไง เอาไว้บรรทุก เอาไว้บรรทุก หยอก ไอสัตว์ เดี๋ยวด่า โดนเด็ด อุดกูโดนด่าอีก นี่ครับ ล้อประมาณนี้นะ โอเค ผมก็จะได้รถประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นไง ทรงเตี้ย อ่า เดี๋ยวผมไล่ล้อเสร็จแล้วใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ผมลืมใส่ดิสเบรกนะครับ ผมลืมใส่ดิสเบรกกับ อ่า ใส่สี ผมลืมสองอย่าง คือใส่สีกับดิสเบรก ผมว่าแล้วทำไมถึงมันไม่ มันไม่เหมือนล้อหน้านะครับ ผมลืมใส่สีก็ล้อเบรกนะครับ แล้วก็ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยางใส่ไปแล้ว แล้วก็ อ่า ขอเป็นแบมโบ้ อ่ะ ขอเป็นแบมโบ้ตัวนี้นะครับ ผมจะใส่ไม่เหมือนตัวหน้านะ ตัวหน้าผมจะใส่ อ่า แบมโบ้ตัวยาวนะครับ ส่วนข้างหลังผมจะใส่เป็นแบมโบ้ตัว ตัวอ้วนนะครับ ผมจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมชอบแบบนี้ โอเค ต่อไปก็กระบะซิ่งนะครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลย ผมเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับ ก็ อ่า มีอันนี้ แล้วก็อันนี้ ผมว่าผมใช้เป็น ตาเชฟโรเลตเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็ข้างล่างนะครับ เฮ้ย สวย สวย มีอันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ สองอัน ผมชอบอันนี้ว่ะ พูดตรงๆนะ ผมชอบอันนี้ว่ะ อันนี้มันสวยกว่า ส่วนข้างล่างนะครับ อ่า มีอันนี้ ผมไม่มีดีกว่า เพราะว่าเราคือกระบะซิ่งนะครับ กระบะซิ่งมันต้องสีดำสิวะ แล้วก็ข้างบน ฝากระโปรงบนครับ อันนี้เป็นเชฟตัวเดิม อันนี้ดีกว่า โอเค ฝากระโปรงเป็นอันนี้ สวย ซุ้มล้อครับผม ซุ้มล้อ อ่า อันนี้ เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้เป็น อ่า ซุ้มล้อ Speed Hunter สวยนะ ผมจะใส่เป็นข้างหน้าเป็นซุ้มล้อ Speed Hunter นะครับ โอเค ข้างหลังก็เป็นซุ้มล้อ Speed Hunter แล้วก็ อ่า ผมเลือกเป็น Speed Hunter ทั้งเซตนะครับผม แค่นี้ก็สวยแล้วนะ ส่วนข้างหลัง สปอยเลอร์ <laughs> ไม่เอา เราคือกระบะซิ่ง ไม่เอา อะไรอ่ะ ใส่แม่งไป เอาล้อออกได้ปะ เอาล้อออกไม่ได้นะครับ โอเค เป็น Speed Hunter อีกนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนี่คืออะไร ข้างล่างนี่ไม่ใส่ครับ ต่อไปเป็นท่อนะครับผม ท่อ เมื่อกี้เป็นท่อกระบะซิ่ง ผมได้ท่อแล้วนะ เราไหนๆเรามากระบะซิ่งแล้ว เราเป็นเซต Speed Hunter ทั้งเซตนะครับ ท่อกระบะซิ่ง แล้วก็ อ่า ป้ายทะเบียน ผมจะขอเป็นป้ายทะเบียนหมายเลขหนึ่ง เพราะว่าคันนี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ของ Need for Speed นะครับ มาไล่ไปเลยก็แล้วกัน โอเค Need for Speed นะครับ ตาม อ่า ตามป้ายเลย อี พี หนึ่ง คือ อ่ารถนะครับ ที่ผมออกคันแรก โอเค นี่ครับผม กระบะซิ่ง สวย อ่า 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 นี่ไง โอ้ กระจกกระบะซิ่ง เป็นไง ฟิล์ม ฟิล์มสีดำดิ ดำไปเลย เออ โอเคครับผม ทั้งหมดทั้งมวล ผมเสร็จแล้วนะครับ เซ็ตกระบะซิ่งผม เฮ้ย เมื่อกี้มีข้างบน ข้างบนคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไฟ แล้วก็ คอกเหรอ ไม่เอาคอก ผมไม่เอา โอเคครับ อ่า กระบะซิ่งผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น เครื่องจากโรงงานมันยังกากอยู่นะครับผมจะโมเครื่องใหม่นะครับขอเครื่องเป็นเครื่องอ่าฝั่งขอฟังเสียงเครื่องนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ โหยเหี้ยเครื่องแม่ง เสียงแม่งแน่นเกินนะเครื่องเนี้ย เครื่องนี้ได้นะผมว่าเครื่องนี้ได้ อ่าขอไปเรื่อยๆ ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเหี้ยเสียงเครื่องแม่งดุเกิน โอ้มีเสียง Charger ด้วยว่ะเสียงเทอร์โบ โอ้โห อันนี้ผมผมพูดตรงๆนะว่าผมไม่รู้เลยว่า อ่าเครื่องไหนมันเป็นเครื่องของอะไรนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับผมฟังจากเสียงโดยตรงนะครับผมชอบเสียงเครื่องอันไหนนะครับผมก็จะเอาไปยัดใส่คันนั้นนะครับและผมก็จะโมใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ยผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ผมถูกใจอันนี้ผม ผมอยากซื้อนะแต่มันแต่ แต่ความเป็นกระบะซิ่งอ่ะมันต้องมีเสียงโทโบแบบที่มันดังฟิวฟิว ใช่ป่ะ เนี่ย ผมถูกใจสิ่งนี้ อืม ไม่แม่งเอ้ยผมซื้อไปแล้วว่ะผมถูกใจสิ่งนี้ เฮ้ยมันคือเสียงอะไรอะ ถูกใจสิ่งนี้ว่ะ โอเคผมจะโมใหม่นะครับอ่าขอเป็น อันนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้ กระบะผมยังวิ่งไม่เต็มร้อยว่ะทุกคน ดูดิ แม่งยังกากอยู่เลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะไป ค้นหาเกี่ยวกับ รถแดงก็แล้วกัน ขอน็อตสี่ถัง โอเค สองแปดนะครับผม โอเคผมยัดยางทั้งหมดที่ผมมีนะครับ ผมยัดไปเลย หกอันนี้สิบสอง โอเคอันนี้สิบเอ็ด โอเคใส่หมดแล้วครับ ผมใส่ทุกอย่างที่ผมมีนะครับ ใส่ยัดใส่เข้าไปในเครื่องนี้เลย โอเค ตอนนี้อ่า กระบะซิ่งผมวิ่งสามร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โหถือว่าเยอะนะ กระบะซิ่งวิ่งสามร้อยยัดเข้ ชาร์จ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  ชาร์จอีก โอเคกระบะกระบะซิ่งวิ่งสามร้อยนะครับสามร้อยห้านะครับถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ผมอยากให้มันวิ่งถึงสี่ร้อยนะครับอยากให้มันแบบเฟี้ยวไปเลยอะแต่มันทำไม่ได้เว้ยทุกคน ส่วนสติกเกอร์เนี่ยผมว่าผมจะ ทำใหม่เว้ย เพราะว่ามันยังมีตัวหนังสือขาดไปอยู่นิดหน่อยนะครับแต่คลิปนี้ผมกลัวว่ามันจะนานนะครับเพราะว่าผมจะทำสติกเกอร์นะครับกลัวว่ามันจะนาน ผมก็เลยอ่าทำได้แค่นี้จริงๆครับทุกคน อ่าไฟ ขอเป็นเดิมๆก่อน ขอเป็นเดิมๆก่อนนะครับไฟแล้วก็ใส่อ่าโช้คไฮดรอลิก โอเคผมจะเอาไปหนีตำรวจกันทุกคนกระบะซิ่ง กระกระบะซิ่งบ้านเรานี่เนี่ยจะไปหนีตำรวจด้วย ว้าโคตรสวย
กินข้าวแป๊บเดียวเข้าไปนะป๊า
โอ้โห โอ้โห เสียงยังกับแลมโบเหี้ย โอ้ชนต้นมะพร้าว โอเค เดี๋ยว ตอนกลางวันตำรวจมันไม่ค่อยมีครับเดี๋ยวเราไปกลางคืนกันดีกว่า ไป ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วครับผมจะไปโหมดกลางคืนนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบหนีตำรวจนะครับนั่นคือตรงนี้ผมชอบหนีตำรวจมาก อ่าทำไมมาร์คไม่ติดวะ เดี๋ยวไปหาป่วนตำรวจก่อนนี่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 ขี่ไปข้างหน้านะครับมีตำรวจมีตำรวจอยู่ กระบะซิ่งครับผมกระบะซิ่งต้องมาตอนกลางคืน อ๋อ แถวนี้มีตำรวจหรอวะ อ่า ฝั่งนี้ไม่มีตำรวจเลยเว้ย ผมต้องลากตำรวจจากฝั่งเนี้ย เนี่ยตำรวจคันนี้เว้ย ไปฝั่งนู้นให้ได้ทุกคน โอเค ไม่งั้นผมจะไม่มีตำรวจให้หนีนะครับ ตำรวจอยู่ข้างหน้าผมจะขี่ชนแม่งเลย อ้าวตำรวจมึน นี่อ่ะอ่ะ จับกูดิจับกูตำรวจมึงอย่ามึน ไม่จับหรอไม่จับหรอไม่จับหรอ มา เบิร์นยางรอ เฮ้ย เอาจังวะ What the fuck What the fuck กระบะซิ่ง โอ้โอ้ไองงไองงโอ้ยกระบะซิ่งทำไมมันแรงจัง โอ้ งงดิ งงดิ What the fuck กระบะซิ่งทำไมมันแรงจัง รู้จักไหมกระบะซิ่งกับไทยแลนด์ you know
Really use an extra hand out here.
You're alone at the moment.
โอ้ งงดิ รู้จักไหมกระบะซิ่งอ่ะ you know you know รู้จักกระบะซิ่งไหม you know เดอะจุกเดอะจุกขึ้นสะพาน แอบ โอ้ย โอ้ย
Can't see the car or
เดอะจุกเดอะจุก
I found the move.
เดอะจุก
Back in action.
เดอะจุกมาสเตอร์ กระบะแม่งเลี้ยวยากว่ะ มันไม่เหมือนพวกอีโวพวกอ่าอะไรอย่างเงี้ยแม่งเลี้ยวง่ายเกิน แต่กระบะแม่งเลี้ยวยาก ไม่เป็นไรครับ กระบะซิ่ง ผมจะดึงแค่เลเวลสามพอนะครับ เอาเลเวลห้าเลยไหมดึงเลเวลห้าเลย
I don't want to see this shit show on my
โอ้ กระบะซิ่งกระบะซิ่ง
tonight, so please get the support over here.
Can't send any more units.
อ่ารู้จักกระบะซิ่งไหมกระบะซิ่งพาดิฟ ตำรวจตามไม่ทันหรอก คุณตำรวจผมไม่มีผมโยนทิ้งไปแล้ว ตามผมทันปะล่ะคุณตำรวจ จุกเดอะจุกมาสเตอร์ โอ้จ่าทำไมจ่าไม่เขียวเก่งจังวะ ตำรวจขอบยังอยู่สองคนนะครับตอนนี้ โอ้ยเหี้ยจ่าชนกู
Remember, they started this.
จ่าผมหลบแล้วแป๊บแหม กระบะซิ่งมีน็อตอยู่สี่ถังยัดเข้ ตอนนี้คอปตามผมอยู่หนึ่งนะครับตำรวจ อ่าเป็นเวลสองครับ
I ain't saying we're losing. Just that we're on the back foot, so send back up.
เอ้ยตำรวจ กับชน
Additional units are en route to your position.
Elite Hunter here, ready to join the pursuit.
โอ้ยเหี้ย เลี้ยวยากไม่เอาจะลงน้ำ ฉันหลอกฉันไม่ไปหรอกเอ้ย โอ้ย
I'm throwing everything I got at this vehicle.
จ่า ไอ้เชี่ยจ่าแม่งอัปเกรดโอ้จ่าแม่งขี่ดอชชาร์เจอร์ ใจเย็นจ่า
I'm too far behind. It's up to you guys now.
โอ้ย
I gotta stay on the offensive.
อย่า อย่าจ่าปล่อยผมไป เดี๋ยวผมขอไปซ่อมรถก่อน
I need to request backup on my position.
ซ่อมรถเสร็จแล้ว มา
No can do.
จ่า ผ
We're running a skeleton crew tonight.
มไม่เอา ผมไม่จ่า ของผมไม่มีผมโยนทิ้งหมดแล้ว ผมแค่เอากระบะซิ่งมาขี่เล่นเฉยๆ ผมเอามาซื้อแกง ผมหิวกับข้าวตอนดึกครับจ่าผมทำอะไรผิด จ่าตามผมสามคนแล้วจ่า ผมแค่หิวกับข้าวตอนดึก เฮ้ยโอ้โหจุกจุกมาผิดที่จุกมาผิดที่จุกจุกจุกหลบหลบ โอ้ยจ่าเหี้ยจ่าชน เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยชนกูอีกแล้ว
Just gonna soften them up a bit.
โอ้ยอุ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 ้ยไม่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  ผมจะไม่ยอมโดนจ่าจับเดี๋ยวแกงผมมันจะ
You apprehended the subject?
เสียนะจ่าจ่าจับผมข้ามคืน หนึ่งแกงผมก็เสียแล้วนะ
I'll let you know when I'm done.
ไม่เอา ครับผมไม่อยากกินแกงกะทิบูดๆครับ
Shut up.
ผมไม่ชอบ
Everyone stay on my six. I've got what it takes to take him down.
แหม จ่าจ่ามึงยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอจ่า จ่ามึงไล่กูไปชั่วโมงแล้วนะจ่า กูเบื่อแล้วนะจ่า ยากไปจ่า จ่ากูหลบทัน
Reinforcements as soon as possible, damn it.
แอบ
Superior pursuit units incoming.
จ่ามึงโดนท่าไม่ตายกูแล้วล่ะ กูมาถึงนี่แล้ว เนี่ยจ่ามึงบินได้อย่างกูป่ะ
Suspect smashed me up. Chase is over unless we catch him.
โอเค
Looks like someone lost our target. Get in there and find that car.
โอเคครับผมก็ผมได้หนีจ่าหลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วกับข้าวที่ผมซื้อมานะครับมันก็ไม่บูดนะครับเพราะว่าผมต้องกลับไปกินแล้วไว้เจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวเป็น อี พี ต่อไปผมจะเอารถคุณปู่นะครับรถเต่ามาซื้อกับข้าวให้จ่าไล่จับเหมือนเดิมนะครับผม หรือผมจะเอาไปแข่งกับแลมโบนะครับอ่าก็เป็นไปได้นะครับส่วน โชว์ประสิทธิอ่าวันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าผมแค่มาโชว์ประสิทธิภาพของกระบะซิ่งเท่านั้นเองนะครับ
It's worth being out there just to get a feel of the city.
โอ้หล่อจริงกระบะซิ่งคันนี้ เออ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็ ใครที่อยากดูเป็น อี พี ต่อไปนะครับกดไลค์ให้ถึงห้าไลค์นะครับผมจะเอารถเต่านะครับมาแข่ง กับ Lamborghini ให้ดูนะครับผมผมจะมาโมเครื่องใหม่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมคงได้แค่ เครื่องนะครับสีส้ม ส่วนเครื่องแดงเนี่ยผมต้องไปปลดล็อกมันก่อนนะครับถึงจะได้โอเคไว้เจอกันใน part หน้านะครับไปละ